สบายดีพี่น้องสุขุสุคนตอนนี้ซื้อกันมาเอือบป่าเด้อพี่น้อง ซื้อมาเมื่อวานนี้เราก็สิมาเอือบ เอือบให้บ่เขียวปิ้งไปการ แล้วก็ซื้อกับสีเบ้งไว้หนึ่งนำพี่น้อง เครื่องเอือบของเรามีขนอ มีกระเทียมแล้วก็มี ชูรสหน่อยหนึ่งแล้วก็เกลือหน่อยหนึ่งแล้วก็ น้ำมันหอยพี่น้อง กับข้าว เอือบใส่ข้าวนำ ลูกชายอยากล่ะ ปลาซื้อมาจากตลาดเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง เราก็สิบีบให้ น้ำนัวมันเข้าพี่น้อง ให้มาเขียนกล้องให้ สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ มาซ้อมหน่อไม้เด้อพี่น้องซ้อมหน่อไม้สีนึ่งใส่ปลาพี่น้องเลย มาเด้อจ้า หน่อไม้ก็คือหน่อไม้สั่งไผ่เด้อพี่น้อง ให้บาเขียเป็นมือกล้องให้ สินึ่งปลากินแรงพี่น้องเลย แล้วก็สิมาซ้อม จักหน่อไม้พี่น้องจักแลบๆแล้วก็เป็นนึ่ง ทำเมนูปลานึ่งมัน จักหน่อไม้จักมานี่พี่น้อง คนอาจบ่สิ้นก็อาจจะบาดมือได้เด้อพี่น้อง สะอื่นก็โดนบาดมือหลายเทื่ออยู่นะ จักไปเรื่อยๆพี่น้อง หน่อมากะเสกเอานี่เอา เอาจานพะนะเอานี่ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยฝนตกแห้ง เตียงก็เลยเปียก หน่อนี่หน่อเขียว อ่อน หน่อไม้เลี้ยงน้องกับหน่อไม้สังไพรผสมกัน ตอนนี้เฮานึ่งปลากันแล้วเลยเด้อพี่น้องนึ่งหน่อไม้ใส่ปลา ปลาเฮาก็สุกแล้วเด้อจ้า อันนี้ก็คือหมักเพชรของเฮาพี่น้อง มาเด้อจ้ากินข้าวแลงแล้วสะอึ่งเด้อนึ่งปลาเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุทุกคนเด้อจ้ากินข้าวแลงเด้อจ้า ฝนตกพี่น้องเลย
สบายดีเด้อเอฟ ซี เด้อมากินข้าวแลงเด้อ หนึ่งหน่อไม้มื้อนี้
ปลา ที่ก็บอกกินข้าวกับปลา มาเลยจ้ากินข้าวนึ่งปลากับสะอึ้งเบาเขียวเด้อพี่น้องนึ่งใส่หน่อไม้ หน่อไม้สั่งไผ่พี่น้องเลย เบาเขียวเลิกเวียกตะเวนมานี่ โอทีเบิดนะ เซฟได้พี่น้องหนึ่งหน่อไม้ใส่ปลาค่ะ พี่น้องเคยหนึ่งหรอได้ไหม เฮาจักแล้วจักแล้วนะคะก็มาคั้น คั้นเกลือพี่น้องแล้วเขาก็ไปนึ่ง นึ่งหน่อไม้สักก้อนนึ่งหน่อไม้สักก้อนสิสุกแล้วเฮาก็เอาจังเอาปลาติ่งเทิงมันพี่น้องเลย มันจังบ่ขม แต่หน่อไม้สังไผ่มันก็ค่อนข้างเป็นหน่อไม้หวานเนี่ยพี่น้องก็มันก็เริ่มบ่ขมปานใด ถ้าหน่อไม้ไผ่นี่
เอาเข้าเข้า
ถ้าหน่อไม้ไผ่นี่พี่น้องแต่ว่ามันสิขมเด้อเราต้องเอาหน่อไม้สังไผ่กับหน่อไม้เลี้ยงน้องมันจังหวาน ขมอยู่กับขมมาแห้ง
แม่ม แม่ม
น้องก๊อฟจะกินข้าวเพราะว่ายังไม่ป้อนข้าวเพิ่น ซึ่งอันไปถ่ายมัน เพื่อนอันคนพิการมันพี่น้องเลย เป็นตาสงสารเล่าเลยพี่น้อง เบิดเฮือนมีสองไอ้น้องเป็นคำพลอย พ่อแม่ตายไปแล้วยังแต่น้องสาว คนที่พิการนั่นแหละ เพิ่นนั้น เป็นเอื้อยของคนที่บ่ได้พิการท่านพี่น้อง แต่น้องเพิ่นก็ได้ลูกสามคนแล้ว แต่ก่อนนั่นแหละแม่เพิ่นเป็นคอยดูแลเอื้อยเพิ่นแต่ว่าแม่เพิ่นเสียแล้ว
แม่แม่
กินข้าวกินน้ำต้องได้ป้อนคือกี้ก๊อกอีกพี่น้อง แต่ว่าสะอื้นก็เห็นเขาเจ้ามาแต่สะอื้นเป็นยังน้อย แต่สมัยสำน้องใต้นี่แหละไปลิ้นบ้านนะก็เห็น
มาดินลูกมาดิน
แต่ว่าเรากันตุยกว่านี้แต่เดี๋ยวนี้เราเราจ้อยซึ่งก็บ่อยากจื้อปานใด
มาดินภูเขา
คือคือว่าเพิ่นทักทุยสู่แม่เฒ่าลี่ฟัง สมัยแต่ก่อนแหละแม่เฒ่าลี่กับไปเคยอาศัยเขาเจ้าพี่น้อง
อ่ะเฮ็ดได้เหรอ
สะอื้นก็จื้อได้ว่าเคยไปกินข้าวอยู่เฮือนแม่เราเทื่อหนึ่งเนาะ แต่สมัยเด็กทำน้องใต้ไปยันขอข้าวมากิน สมัยยังน้อยก็เลยว่า เฮาสามารถแบบว่าอยากช่วยเหลือเพิ่นได้เฮาก็อยากเป็นสะพานบุญให้ เพราะว่า เฮาก็เคยติดหนี้บุญคุณเขาเจ้าว่าซั่นซะ สะอื้นก็ได้ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือเพิ่นก็สะอื้นก็ สาธุนำเพิ่นหลายๆพี่น้อง มากินข้าวด้วยจ้า
ไปแหละ
นี่คือความจริงพี่น้อง ว่าเป็นหยังเฮาจะหากันมาเห็นเพิ่นเฮา อาจจะลืมไปแล้วพี่น้องเอ้ยมาเห็นกันอยู่วัดเพิ่นน่ะแม่เพิ่นเสียแล้วแหละ เพิ่นมาใส่บาตรให้แม่เพิ่นมาเฮ็ดจัง สามมื้อหั้นนะพ่อแม่เสียแล้วไปแต่งผ้าขาวให้แม่บ่ได้ แล้วพบกัน ก็จะได้ถ่ายคลิปวันนี้พี่น้อง
เออ
บางคนก็ว่าเออเนาะคนอื่นไปถ่ายนั้นพี่นี่ว่า นั้นพี่น้อง เอฟ ซี บ่เข้าใจ
ตัวปวน ตัวปวน
อันนี้
อ่า ระวังพี่น้องไว้ล่ะ
อ่า พูดจ้าเด้อ พูดจ้ากากอีกวะค่ะ
กินหนึ่งป้า
กาก พูดจ้า
กลางไหน ทางเขาคอยรู้แล้วว่าเขาเอาไง ใจกลางไหม โอเคจะมาลูกกลาง อ่ะ
อืม เทาลีขึ้นไหว้พระนะ ไปเออเรามากินข้าวแล้ว คนคิดดื้อพี่น้องเอ้ย
หมด
ตาตาแตกเลย มา หูหมา
กลางกลาง
มาเคาะประตูพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดเด้อจ้าคลิปนี้ก็ขอว่าสบายดี
สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย
ขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้สาวอึ่งตลอดมากอะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้สาวอึ่งตลอดไปเด้อละกะ
เนี่ยติดตามรับส้ม สองสะอึงภาษาได้เด้อพี่น้องเด้อขอบใจหลายเด้อ พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้อง
ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
จ้าเบิ้งกล้ามัน
อยู่ดีมีแห้งบ่เจ็บบ่ไข้บ่จนเด้อพี่น้องเด้อ
เอาดิ อืมจ้า
พอกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย